และนี่เป็นรถไฟห้อยขานะคะ นี่ให้เด็กนั่งแบบนี้เลย รถไฟจะวิ่งเข้าอุทยานประมาณ1 ชั่วโมง นี่ทุกคนเขาห้อยขากันหมดเลย เหมือนเป็นรถไฟโบราณอ่ะทุกคน ไปละ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศเรือ <laughs> เอ้ไปแล้ว บ๊ายบาย รถไฟออกจากสถานีแล้ว ปูนปูนบ๊ายบายบายพี่เขาหน่อยเลยบ๊ายบาย น่ารักเชียว ไปแล้ว
พอน้องมี่ลงจากรถไฟปุ๊บหน้าจะดำ
<laughs> บ๊ายบา
พ่นไฟ
ย
พ่นไอ้น้ำ
ว้าว
ไอ้พ่นจากไอ้น้ำหรือว่าจากไอ้
รถจากไอ้น้ำ
รถไอ้น้ำไม่ใช่
เราจะนั่งอย่างนี้ไป1 ชั่วโมงนะคะทุกคน
มันไม่ใช่ถ่านหินใช่ไหม
ไปนู่นเลยสุดทางสถานีไปเลยจ้า ไอ้เป็นรถไฟห้อยขานะคะ ปูนปูนด้วยอ่ะ ปูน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  ว้าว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 ตรงนี้สวย ว้าว
รถข้างล่าง
ว้าว เป็นสะพานเลยทุกคน ว้าว บ๊ายบาย
เขาต้องมาจอดรอ
เออ เราจอดรอถ่ายรูป ตรงนี้คือชิลมากเลยทุกคนมีทั้งสนามบาส
เฮ้ยมีสนามบาสอ่ะโอ้โห
มีทั้งที่นั่งเล่น ดูสิ ดูสิ มีให้น้องหมาวิ่งด้วย ชิลมาก เป็นเหมือน property ของหมู่บ้านอะ
ใช่สนามแชร์ ใช่สนามแชร์บอลไม่ใช่สนามบาส
ชิลมากเลยอ่ะ บรรยากาศที่นี่ เหมือนนั่งชมวิวเมือง ทุกคนก็น่ารักนะ nice มากเลยคุณลุง bye bye อีกแล้ว bye bye
ทุกคนต้อง bye bye หมดเลยนะเวลารถไฟผ่าน
ทุกคนต้อง bye bye ลมเย็นมาก
ดีนะชอบชอบชอบคนออสเตรเลียถือว่า friendly
คนที่นี่ค่อนข้าง nice มาก เย็นก็จะไปดูแพนกวินกับโคอาล่า แล้วก็ kangaroo ไปแล้วจ้า
ตัว โคอาล่า
นี่เราจะมาดูโคอาล่ากัน ที่นี่คือมารูโคอาล่า เขาบอกว่ามีสัตว์นานาชนิด นี่ตัวใหญ่มากอ่ะ แต่เขาบอกว่าอย่ายื่นมือไปนะ
วอมแบท เราจะวอมแบทไง
จริงเหรอ วอมแบทเหรอ
เออนี่ไงป้ายแล้ว
อ๋อ วอมแบทมานี่แล้ว
เองวอมแบท
ตัวมันเหมือนหมูจริงนะ ตัวใหญ่อ่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูโคล่ากันค่ะ นี่มันน้องแกะนี่นา
ไอ้พวก
อ้าว เยี่ยวให้ดูซะเลย แกะไง
ว่า
ไหนเหมือนเพอร์ซี่เลยเหรอ ว้าว เพอร์ซี่ โอ้ยนี่ตัวเล็กกว่าคาปูอีก ตอนนี้
โทนี่
มันก็ pony เหมือนกันนะ
ล็อกซี่ชื่อล็อกซี่
แต่มันหนาวดูสิ มันใส่เสื้อ ดิงโก้ เป็นหมาแบบบ้านเรานั่นเอง <laughs> นี่เหมือนมากเลย และเราเข้ามาแล้วในบ้านโคอาล่าวอมแบท ตรงนี้มันวอมแบท Koala view from Broadway this way เขาบอกตรงนี้เขาบอกว่าจะมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
นี่ไง
ไหนอะ
ที่นี่เขาจะปล่อยสัตว์ outdoor นะ
ไม่ใช่ละอันนี้มันนก
อ๋อเหรอ
อันนี้ตัวอะไรอะ
ขอคือตัวอะไร
โค ไหนอะหน้าตาเป็นไงอะ <laughs> Don't tap grass ด้วยอะ ไหนอะเห็นแต่กระสอบ
Do not tap on the grass อย่าจับนะ
มันคือตัวอะไรอะ มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
นั่นไง
ไหน
นี่ ไง
อ๋อ มันอยู่ข้างใน นี่ไง นั่นไง มันกระดุกกระดุกอยู่อ่ะนั่นน่ะ
นี่เราต้องมาดูตรงกระจกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าก้าวนะอย่าแตะนี่
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว น้อง
คือตัวอะไรอ่ะ
QUO หรืออะไรอ่านว่าเข้า
มันเหมือนนะ
เออ ดูน้องสิ
มันเหมือนน้องนาคเลยอะ
เหมือนหนู
กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนะ ตัวนี้คือตัววอลลาบี นี่ไงไม่เห็นเหรอ
นี่ไง
นี่ไงตัวใหญ่นี่
ขอนไม้นี่ไง
วอลลาบีนั่นน่ะน้องมานี่แล้วน้อง
นี่ไง เห็นยัง
ให้เอมี่เห็นแล้ว
นี่ยืนตรงฟ้านี่
มานี่แล้ววอลลาบี กินอาหารอยู่เลย <laughs> น้องสีเดียวกับขอนไม้เลยมองไม่ค่อยชัด
นี่คือ
คุกคาบูรา
ลา อ๋อมันต้องหัวเราะด้วยนะ
ไหนหัวเราะให้ดูหน่อย
ทำไมให้มันหัวเราะอ่ะ
เออหัวเราะยังไงอะ
เราต้องเรียนรู้เพิ่ม
<laughs> ใช่หรอ
นี่ลองเต้นเปิดสายนะเดี๋ยวมันจะขำ
<laughs> ไหนเต้นตูดใส่สิเผื่อมันจะขำ <laughs> ทำไมไม่หัวเราะเลยอ่ะ
เราไปดู
น่ารักมาก เราเจอแคนการูแล้ว ดูสิ น้องจิงโจ้ตัวเป็นๆ
มันจะจีบไหม
น่ารักมาก กำลังเกาขาเลย อันนี้คือน้องแกงการูค่ะ
นี่คือว่ามันจะน่ารักขนาดนี้
มันน่ารักมากเลยใช่ไหม จิงโจ้ เป็นลูกปะเนี่ยเราอะ
คิดว่ามันจะน่ารักขนาดนี้
น่ารักไหมอ๋อเอาอาหาร
ไอ้นี่น่าจะเป็นตัวลูกอ่ะ
ไปดูตัวแม่อยากดูตัวแม่เขาเลี้ยงแบบเปิดด้วยนะดูสิ สวยมากเลยนู่นมีลูกด้วยมีลูกอยู่ในขาด้วย ตัวนี้เป็นพ่อหรือเปล่าดูดิ น้องมีปิกาจูด้วย <laughs>
บูลลี่อ่ะ
อ๋อ
ไปไหนไม่ได้
น่ารักจัง น้องซีน้องน่ารักมากเลยทุกคนน้องกินหญ้าเพลิดเพลินมาก กินนมอยู่เลย น่ารักมากเลยค่ะ ดูเวลากระโดดสิทุกคน แต่ถ้าเวลาเดินเขาจะเดินช้ามากเลยนะ ดูดิ ตริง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  ตริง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  น่ารักอ่ะกระโดดน่ารักอ่ะ ไปไหนกันน่ะ ไปก่อนนะจิงโจ้น้อย เดี๋ยวจะไปดูโคล่าก่อนนะ
ไปแล้วนะเจ้าเหม็น
ไป บ๊ายบาย
ชื่อน้องเกรซกับน้องโครัลครับชื่อน้องเกรซ
ชื่อน้องเกรซ
ชื่อก็มีชื่อ
<laughs> ขอดูหน้าหน่อยเกรซ
เกร
<laughs> เกรซงอน หันมายังเกรซ
เกรซ
<laughs> น้องเกรซไม่หันมามองเลยอ่ะ ตอนนี้เรามาดูเพนกวินริมชายทะเลกัน คนเยอะมาก เราก็เห็นนกเพนกวิน3ตัวเลย นี่ไง นี่ไง มีไอตัวเปียกฝั่งนี้ วิ่งมากันเยอะเลย ว้าว มากันเป็นครอบครัวเลย เจ้าตัวน้อย น่ารักจริงๆเลย ดุกดิกดุกดิก น่ารักดุกดิกจังเลยลูก เจ้าตัวน้อย ไปไหนอ่ะ จะเดินไปไหนกันคะลูก โอ้ย so cute so cute จังเลย น่ารักน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น้องจะเดินกลับบ้านตรงเวลาทุกวันเลย น่ารักจังเลย เจ้าอ้วน ดุกดิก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  กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6ดุกดิกเจ้าดุกดิก ไปไหนอะ ไปหาแม่เหรอลูกเกิดแก๊งมาแล้วน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักดูมันเดินดิดูมันเดินดิ So cute.
ไม่ต้อง14 ตัว
14เลยเหรอ ไปแล้วไปแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะสองแพนกวิน มันมีกี่ตัวเนี่ย ไปแล้วมา เรามากิน lobster ค่ะทุกคน นี่กุ้ง lobster มาแบบตัวใหญ่มาก เท่าฝ่ามือเลย ว้าว น่ากินมาก